สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ วันนี้เราจะพามาดูต้นทุเรียนนะคะ ที่เราชำไว้นะคะ ชำไว้วันประมาณถึง2สัปดาห์หรือยังนะคะ ก็วันที่ลงคลิปนะคะ ในย้อนหลังที่ผ่านมานะคะ ก็น่าจะประมาณ2สัปดาห์นะคะอาจจะไม่ถึง2สัปดาห์เท่าที่ควรน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ถึงจะครบรอบ2อาทิตย์นะคะ เรามาดูนะคะว่า ต้นทุเรียนที่เราชำไว้มีลักษณะอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือ ต้นทุกต้นก็สดชื่นค่ะ ก็คือสดชื่นกันทุกต้นนะคะ แต่มีอยู่1ต้นนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากปัญหาอะไรนะคะ ทุกต้นก็คือสดชื่นทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราลงชำกับดินบ้านเรานะคะ ดูยอดทุเรียนนะคะ ดูจากทุเรียนนะคะ ใบของทุเรียนนะคะ ความสดชื่นของยอดทุเรียนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่เราลองชำกับดินบ้านเราดูนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะนะคะ เพราะส่วนต้นที่เราลองชำแต่ก่อนหน้านี้ก็คือสวยงามแล้วค่ะ อันนี้คือชำไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ใส่แค่ดินบ้านเราเฉยๆค่ะ อันนี้นะคะ ลงใน ยอดของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ให้ดูยอดนะคะ ดูยอดของต้นทุเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เลือกต้นทุเรียนก็ว่า มันจะมีหลายสายพันธุ์เนาะมีกิ่ง ข้างกิ่งกระโดงนะคะ ทุกต้นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือ2ต้น นะคะ ดูยอดนะคะ อัปเดตดูยอดนิดนึงค่ะ ยอดของต้นทุเรียนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็แตกยอดนะคะ ก็คือแตกยอดนะคะ ทุกต้นก็แตกยอดนะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้ว่า ทุกคนจะ คิดอย่างไรนะ <laughs> อันนี้ก็ลองหัดทำเช่นกันนะคะกำลังหัดทำนะคะ คือเราปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มันสวยงามก็เลยซื้อมาอีกค่ะ ซื้อมาแล้วลองมาทำดูค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนยอดนะคะ แต่ก็จะมีอีกหนึ่งต้นนะคะที่ไม่เท่าไหร่นะคะ คือไม่รู้ว่าเราเลือกพันธุ์ไม่ดีหรือเปล่า เลือกสายพันธุ์ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือถอดยอดนะคะ ทุกต้น นะคะ รวมถึงต้นเล็กด้วย นะคะ ต้นเล็กที่เราซื้อมาต้นละ100 กว่าบาทก็ประมาณนี้ค่ะ ก็กำลังถอดยอดเช่นกันนะคะ แต่มีอีกต้นหนึ่งที่จะให้ดูนะคะ ก็คือต้นนี้ นะคะในการที่เราปลูกนะคะ ทั้งหมด10กว่าต้น แต่ทุกต้นก็คือถอดยอดหมดนะคะ ต้นนี้คือเวลาปลูกแล้วใบร่วงค่ะ เวลาปลูกชำลงไปแล้วใบร่วงนะคะ ไม่รู้จากสาเหตุอะไร พอใบมันเหลืองมันร่วงเราก็เอาออกนะคะ เอาใบออกนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ตายนะคะ เพราะว่าใบ ต้นก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าแข็งอยู่ค่ะ แต่ว่ายอดเขาก็เริ่มที่จะแตก นะคะ ดูจากยอดของเขานะคะ ก็กำลังเริ่มที่จะแตกแล้วค่ะ ยอดเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นจากสาเหตุที่เราได้ต้นที่ไม่แข็งแรงมาหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาใส่ปุ๋ยมาเยอะหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ คืออัปเดตในการปลูกให้ฟังให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านได้ฟังนะคะ ว่าเราปลูกแล้วเราเจอปัญหาประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนต้นอื่นๆนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือถอดยอดกันทุกต้นนะคะ สำหรับ สัปดาห์กว่าๆนะคะ สัปดาห์2สัปดาห์นี่แหละค่ะ ก็อัปเดตการปลูกให้ท่านดูอยู่นะคะ ว่าเราปลูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะให้มาดูยอดนะคะ ที่เราปลูกนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ ยอดทุกยอดก็ขึ้นมาค่ะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็คือปลูกให้ติดรากก่อนค่ะ ปลูกให้รู้ว่ารอดก่อนนะคะ <laughs> ก็คือชำไว้ก่อนนะคะชำกับดินบ้านเราดูนะคะ เราอย่าเพิ่งไปชำกับเราทดลองค่ะ ทดลองไม่ได้ชำกับดินที่แบบว่าเป็นดินปลูกดินอะไรค่ะ ดินร่วนปนทรายบ้านเรานี่แหละค่ะ ทดลองดูนะคะ ท่านก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือฝนชุกหน่อยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้รดน้ำค่ะ เพราะฝนตกทุกวัน ก็จะประมาณนี้นะคะ มียอดทุกต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกต้นเลยนะคะ แต่เราก็ให้พ้นแสง คือไม่ใช่ว่าไม่มีแสงเลยนะคะ ก็มีอยู่แต่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ใต้ต้นไม้ ด้านฝั่งนี้ก็จะมีต้นลีลาวดีนะคะ ก็มีแดดนะคะ อยู่ในช่วงกลางๆนิดนึงค่ะ เพราะว่ายังอ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าตัดรากนะคะ ตัดรากออกนะคะ ก่อนชำแล้วตัดรากออกนะคะ สังเกตว่าจะมียอด นะคะ มียอดแตกออกนะคะ เริ่มมียอดค่ะ อันนี้คืออัปเดตให้ดูนะคะ เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ ท่านทุกท่านก็ติดตามนะคะ ช่อง YouTube จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านชีวิตบ้านๆของเราได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้ฟังค่ะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะคะ ทุกต้นก็จะมียอดนะคะ อันนี้คืออัปเดตให้ดูนะคะ ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ว่ามันประมาณนี้นะคะ แต่เราก็มีปัญหาก็คือ1ต้น นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกต้นจะดีตลอดไปนะคะ ก็มีปัญหา ถ้ามีปัญหาก็จะแชร์ให้ดูนะคะ ว่าปัญหาไม่ทราบว่าเราเลือกถูกต้นนะคะ ที่เขาใส่ปุ๋ยมาเยอะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางต้นเขาใส่ปุ๋ยมาเยอะนะคะ เขาบำรุงแบบหมายความว่าเร่งความสวยงามให้เราไป เห็นแล้วอยากได้อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ไม่ตายนะคะ เพราะว่า มียอดที่แทงออกมาอยู่ นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะคะ ว่าต้นนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเพิ่ม จะตายหรือไม่นะคะ หรือว่าจะเจริญงอกงามในอนาคตต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ อันนี้คือทดลองให้ท่านนะคะ ท่านดูนะคะ ระหว่างที่เราปลูกมานี่ฝนตกทุกวันนะคะ ฝนตกทุกวันไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เราต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ขาดน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่ารดน้ำก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราใส่ตะกร้า เขาออกได้อยู่แล้วค่ะ ไม่มีปัญหานะคะสำหรับดินนะคะ เพราะว่ารดน้ำมันก็ออกได้อยู่ค่ะ มันไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะระบายได้นะคะในน้ำนะคะ อันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ รับชมนะคะ ในสิ่งที่จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆได้ถ่ายทอดนะคะ ได้ลงช่อง YouTube ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ อาจจะเป็นมือใหม่นะคะ แต่ว่าเราก็คือศึกษานะคะ กรณีศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นด้านพืชนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากติดตามผลงานของเรานะคะ ทุกคลิปนะคะที่เราลงนะคะ ติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอสวัสดีค่ะ